อดีตแชมป์โลก ONE ชาวไทย เพชรทนงเพชรเฟอร์กัส ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท เพชรทนงเพชรเฟอร์กัสในวัย 36 ปีที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งระดับเทพที่กวาดเข็มขัดมาแล้วหลายเวทีในระดับโลก แม้จะเปิดตัวใน ONE ได้ไม่สวยงามนักด้วยการแพ้น็อกแบบช็อกโลกให้กับกัปปิตัน แต่เขาก็กลับมาแก้ตัวด้วยการโชว์ฟอร์มเก่งเอาชนะคู่แข่งจากแดนมังกร จางเฉิงหลง เมื่อเดือนกันยายน 2564 และขึ้นมารั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของแรงกิ้งรุ่นนี้ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงเมื่อเขาได้ฤกษ์ขึ้นชิงเข็มขัดกับแชมป์โลก ONE กับฮิโรกิ อากิโมโตะ จากแดนซามูไรในศึก ONE 163 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 65 โดยเป็นความหวังชาวไทยที่จะกระชากเข็มขัด ONE มาเป็นของคนไทย หลังแชมป์เก่า กัปปิตัน ถูกโค่นบัลลังก์ไปก่อนหน้านี้ เพชรทนง ที่วางแผนฟิตซ้อมนานร่วมปี ไม่ทำให้แฟนกีฬาชาวไทยผิดหวัง ใช้ความเก๋าดักแทงเข่าสยบความแกร่งของแชมป์โลกได้อยู่หมัด แม้จะเบียดเอาชนะคะแนนไปแบบไม่เอกฉันท์แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้นั่งบัลลังก์แชมป์โลก ONE คนใหม่แบบได้ใจคนดู ขึ้นทำเนียบเป็นแชมป์โลก ONE ชาวไทยคนที่ 12 อย่างไรก็ตามจากการสุ่มตรวจสารต้องห้ามในนักกีฬาตามกฎระเบียบข้อบังคับขององค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก World Anti-Doping Agency พบว่าเพชรทนงมีการใช้สารต้องห้ามที่ขัดต่อข้อบังคับทำให้ ONE ต้องเรียกคืนตำแหน่งแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทจากเพชรทนง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง